ไปเร็วเราต้องหยิบกระสุนแล้วไม่มีเวลาแล้วไม่มีเวลาแล้ว
บอสเข้าไปประจันหน้ากับมันเลยบอส
ใจเย็น
เนี่ยเหลือแค่ 3ตัวเองเนี่ย
เนี่ย เห็นป่ะต่อให้เราไม่เข้าไปอ่ะเราก็ชนะอยู่ดีไง
ชักช้ามาบอสดู
โอ้รีบ อยากจะเปิดเน็ตดูแต่เดี๋ยวกระตุก
อ้าว ชินชินอะไรชิงชิงแมงโก้ ได้ออกจากเกมแล้ว
ใครคือชิชิเมง
แต่ไม่รู้มันเขียนอย่างนั้นอ่ะ
อะไรเปิดเน็ตเปิดเอามือถือก็ได้
อ้าวไส้อ่อนยังอยู่อีกเหรอครับ
ไส้อ่อน เขาบอกว่าการตายครั้งแรกจะต้องจดจำและจารึกเข้าไว้
จำดีแม่งตังหล่น อดได้ตัง
จำแบบไม่เคยลืมเลือน
อะไรทากิวากาอ่านนี้ปะวะ
อะไรทาโกยากิเหรอ
เขียนชื่อญี่ปุ่น
ถ้าเกว่า
ใครจะกินทาโกยากิ
อันนี้แล้วอันนี้อ่านว่าอะไรเทคการ์ดเหรอ เทคคาร์ด เทคการ์ด
ทำไมชื่อแต่ละคน
อ่านถูกไหมเนี่ยก็มัน E
โอ้โหเต็มมากเลย
โอ้โห โบสเต็มไปหมดเลย
วันนี้มันญาติมิตรทั้งนั้นเลยอ่ะไม่อยากกำจัดเลยอ่ะ โอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
บอสเราต้องกำจัดเพราะมันเปลืองพื้นที่